ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับมีนัดเจอกันน้องน็อปนะอันนี้ผมอยู่ร้านน้ำเต้าหู้กลางเมืองราชบุรีนะที่ผมกินเป็น ประจำอยู่แล้วนะครับก็ลักษณะ นั่งทานแบบนี้นะครับกลางเมืองราชบุรีนะเดี๋ยวเรามีนัดกับน้องน็อปนะครับวันนี้น็อปมีโอกาส มีเขาเรียกว่าไงช่องของน็อปได้มีการเติบโตและเป็นที่ยอมรับนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาได้รับสิทธิ์อะไรนะครับเพราะว่ามีรถมาให้น็อปรีวิวครับ ก่อนนะครับก็เดี๋ยวพอดีวันนี้ มีทริปก็มาช่วยน้องถ่ายรีวิวรถคันหนึ่งเดี๋ยวมารอดูกันว่ามันเป็นรถรุ่นอะไรนะครับก็คิดว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนแล้วก็ฝากติดตามช่องโกลาวเป่าเลสซิ่งของน็อปเดี๋ยวจะมีลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ที่หนึ่งของคลิปนี้นะครับก็ น้ำเต้าหู้มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ติดตามกันนะครับโอเคเดี๋ยวรอดู เอาสักหนึ่งคอนเทนต์กันนะ อุ้ยรถสวยอ่ะ อุ้ยลาดบุรียังไม่มีนะครับเนี่ย
ครับ
ราชบุรียังไม่มีรุ่นนี้เลยนะครับ <laughs> สวยแท้แลตะลึงตึงปะโละนะครับ ก็ไหนๆก็มาเก็บคอนเทนต์ให้น้องมันก็เอาสักหน่อยแต่เดี๋ยวรีวิวไปดูช่องน้องเขา
อืมขอบคุณมากครับพี่
ช่วยๆกันไป <laughs> จะช่วยกูบ้าง <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยตื่นเต้นมากเลย
เฮ้ยนี่คือแหลกที่อยากได้อยู่ทาดา วู้
พี่บอกเจนะ
บอกแล้ว อันนี้ได้รีวิวรุ่นอะไรครับเนี่ย
เป็น New Forza สามห้าศูนย์ครับผม
โอ้ยพูดชื่อรุ่นถูกด้วย
เออห้องห้องตั้งคืนเลยเมื่อคืน
<laughs> ไม่ต้องซ้อม ต้องทั้งคืนเลยอันนี้น้องต้องบอกว่าน้องได้รับจ็อบมาถือว่าดินดีกับน้อง
โอ้โห ใช่ใช่ครับเป็นเป็นเป็นทาง Honda เขาใจดีให้ยืมรถมารีวิว
โอ้โห
อ่า
นี่ถือว่าแบบผมก็เห็นความเจริญเติบโตของช่องน้องก็ดีใจด้วยนะครับ
คือ
ตอนนี้มีคนแลเห็นเราแล้วแสงส่องมาบ้างแล้ว
ใช่ เห็นคุณค่าของเราแล้วนะครับ
อ่าแสงส่องมาถึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้รีวิวคันนี้นะครับถึงแม้จะเห็นว่าเป็นโชเอะปลอมแน่นอนไม่ต้องสืบ
เฮ้ย spoil นิดนึงอ่ะอ่ะผมขอ spoil นิดนึง
อะไรถ่ายรถก่อนแล้วดูคุณเอาเสื้อไปยัดอะไรหน้ารถ <laughs> เดี๋ยวรอดูรีวิวช่องคันนะอ่ะเอาว่าไง
ก็คือจะบอกว่าให้ความรู้สึกแรกมัน ไม่ได้อวยนะนี่คือความจริงคือแม่งนิ่มมาก
เอออ่า เอาบอกแล้ว ผมรัก Honda เหมือนกันแต่ Honda ลืมผม
เฮ้ยคือมันนิ่มจริงๆคือมันนิ่ม
อ่ามันนุ่มนวลนุ่มนวล
นิ่มมาก
Honda เขาเน้นนุ่มนวล
อ่ะที่เหลือที่เหลือเดี๋ยวเราไปไปไป
ดูในรีวิวดูในรีวิว
อ่าดูในรีวิวดีกว่า
วันนี้ผมก็มานัดกินข้าวเดี๋ยวมาช่วยน้องถ่ายงานก็เลยมาเก็บคอนเทนต์ให้เพื่อนๆ
อ่ะช่วยๆกันไปช่วงนี้เศรษฐกิจ
โอ้โหนู่นนู่นอะไรวะนะ โอ้โห
สั่งยังสั่งแล้วใช่ไหม
สั่งอะไรของผมหมดแล้วครับของผมของผม
อันนี้ของใครของพี่ป่ะ
อันนี้ก็มาดูสีใหม่นะเป็นสีน้ำเงินเงานะครับ โอ้น้ำเงินตัวนี้เฮ้ยงานมันสวยว่ะดูดิ เนื้อสีมันแบบ หนานุ่มนะตามสไตล์ Honda เดี๋ยวรีวิวนะครับหลักๆนี่ช่องน้องน็อปนะครับก็คือโกลาวเบาเลสซิ่งนะเขาเปลี่ยนเป็นช่องแบบรีวิวรถซิ่งรถ มอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้ก็เป็นนะจะทำเที่ยวมาด้วยกันนะครับก็อันนี้ได้รับรถมารีวิวของทาง Honda ส่งสามห้าศูนย์มาให้นะครับก็อันนี้เป็นตัวใหม่ เป็นดำน้ำเงินนะเดี๋ยวรอดูในช่องของน้องเขานะครับก็นะเราขับรุ่นเก่าก็กลายเป็นเจนแรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะรุ่นใหม่เข้ามาโอ้อันนี้ไม่เหมือนกัน โอ้เดี๋ยวไปดูรีวิวแล้วกันเดี๋ยวผมช่วยช่วยอันนี้อันเดิมมันจะซากอันนี้เขาทำเป็นแบบ พลาสติกเงาใช่ใช่ใช่ อ๋อแต่ยังเหมือนเดิมนะครับโอเคหน้าปัดอะไรก็เหมือนเดิมนะยังเหมือนเดิมอยู่ คร่าวๆคร่าวๆนะแล้วเดี๋ยวคุณไปรอดูรีวิวโหดูสีมันก็เนื้องานดีมากอะพลาสติกอะ <laughs> นะครับโอ้แล้วฟอนต์ตรงนี้เป็นไหมเป็นฟอนต์ดำด้วย เป็นฟอนต์แบบสีแบบลมดำ
อ่าอ่าเป็นโคมโคมออกโคมโคมหน่อย
อ่าโอเคครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวรอดูชมครับอ่ายินดีกับช่องน้องน็อปด้วยนะนี่ฮอนด้าก็อะไรเห็นครับก็ส่งมาให้รีวิวนะครับโอเคครับ
Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money. More money, more money, yeah, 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 yeah. More money, more money.